กว่าจะเจอคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็นว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าไรจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเราไม่นาน โดนแรงเสียดทานถมจนพ่ายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใจคนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม โยนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียาก ใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนทอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดีมากมาย ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจมากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า ขอบคุณค่ะ